สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลายฟ้า มารีวิวปีโป้กันนะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ น้องบองมากินกับพี่ น้องบองมากินกับพี่นะ จิ๊บ บองมากินกับพี่ไหม อ่ะ งั้นนะอร่อยจัง เดี๋ยวพี่กินบ้างนะ นะอร่อยมากเลยค่ะ แบบอีกเยอะ วันนี้น้องปลายฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รอชมคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย รอดูคลิปใหม่ด้วยค่ะ